มาทบทวนกันนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าเมทริกซ์2เมทริกซ์เนี้ยมีค่าเท่ากัน ถ้ามีค่าเท่ากันนั่นแปลว่าตำแหน่งตรงกันมีค่าเท่ากัน จะได้ว่าลบ 5x ของเราเท่ากับเลข 15 เพราะตำแหน่งตรงกัน เอาลงมาเขียนนะ จะได้ลบ 5x เท่ากับเลข 15 ย้ายข้างค่า x ค่ะ ก็จะกลายเป็นพูดผิดย้ายข้างค่าลบ 5 ค่ะ จากคูณย้ายไปกลายเป็นหาร คำตอบจะกลายเป็นลบ 3 นั่นแปลว่าค่า x ได้และลบ 3 ถัดไปค่ะ หาค่า y ต่อ ค่า y ทีนี้แอบเล็งสังเกตนะ เลขนี้ต้องเท่ากับเลขนี้ เพราะตำแหน่งตรงกัน แล้วก็เลขนี้ต้องเท่ากับเลขนี้ แต่ทีเนี้ยครูเหลือแค่ค่า y แค่ค่าเดียว ดังนั้นครูจึงใช้คู่นี้จะดีกว่า เพราะถ้าใช้คู่ข้างล่างเกิดบังเอิญครูหาค่า x ผิด ค่าที่เอามาแทนต่อมันจะผิดทันที งั้นครูจะได้ว่า 13 ต้องเท่ากับ 2y ลบ 1 ลบ 1 จากลบย้ายไปกลายเป็นบวกเท่ากับ 2y 2 จากคูณย้ายไปกลายเป็นหาร นั่นแปลว่า y เท่ากับเลข 7 ดังนั้นคำตอบค่ะจะกลายเป็น x คือลบ 3 และ y คือ 7 แต่ถ้าสมมติว่าโจทย์ถามหาเพิ่ม สมมติจะบอกว่าต้องการค่า x บวกค่า y ก็จะกลายเป็นลบ 3 บวก 7 คำตอบก็จะกลายเป็น 4 ทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นดูที่สิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ ถัดไปข้อที่2จ้ะ บังเอิญแอบเห็นว่าเลขชี้กำลังของเราตอนนี้ติดลบ มันสอดคล้องกับนิยามของ inverse ขอทบทวน inverse ก่อนละกันเนาะ รีวิวจ้ะ นิยามของ inverse ถ้าเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์2คูณ2 A B C D แบบนี้ เราจะได้ว่า inverse ของ A คือ 1 ส่วน det A ส่วนในกล่องสี่เหลี่ยมนั้นมีการสลับที่กันเล็กน้อยระหว่าง D กับ A B และ C อยู่ที่เดิมแต่เครื่องหมายต้องติดลบ ใช้แบบนี้เนาะ แต่ณตอนนี้ค่ะ เราอยากได้ค่าของ A กำลังลบ2ถ้างั้นมันหาได้2แบบ แบบแรกคือเอา A กำลัง2หาให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอา A กำลัง2นี้ไปหาค่า inverse จะกลายเป็น A กำลังลบ2และอีกแบบหนึ่งค่ะ หาได้จากเอา A inverse ทั้ง2ตัวมาคูณกัน เพราะจากนิยามของเลขยกกำลังสมัยม.ต้นนั้น A กำลังลบ1คูณ A กำลังลบ1จะกลายเป็น A กำลังลบ2ดังนั้นไม่ว่าทำวิธีใดก็ตามคำตอบมันจะต้องเท่ากัน งั้นครูขอไปทางนี้ก่อนละกันค่ะ ครูหา A กำลัง2ก่อนแล้วค่อยไปหา inverse จะได้หา inverse ทีเดียวเนาะมาหา A กำลัง2กันค่ะ คำว่า a กำลังสองไม่ใช่เอาสมาชิกแต่ละตัวไปยกกำลังสองแต่เกิดจากการเอาเมทริกซ์ A ทั้ง2ตัวมาคูณกัน การคูณกันของเมทริกซ์เราต้องใช้แถวคูณหลัก ดังนั้นค่ะตำแหน่งแรกจะกลายเป็น3คูณ3บวกด้วย2คูณ7ถัดไปตำแหน่งที่2ค่ะ จะได้ว่าเป็นแถวเดิมเลยจ้ะ แถวที่ 1 คูณหลักที่ 2 จะได้ว่าเป็นเลข 3 คูณเลข 2 บวกเลข 2 คูณเลข 5 ตำแหน่งถัดไปค่ะ ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่า A 2 1 ที่มามันมาจากแถวที่ 2 หลักที่ 1 แถวที่ 2 หลักที่ 1 นะคะ เดี๋ยวขอลบอันเก่าก่อนแชะมา แถวที่ 2 หลักที่ 1 เราจะจับคู่กลายเป็นว่า 7 คูณด้วย 3 บวกด้วย 5 คูณด้วย 7 ถัดไปค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ณ ตรงนี้เขาเรียกว่า A 2 2 นิยามของคำว่า A 2 2 มันแปลว่ามาจากแถวที่ 2 คูณหลักที่ 2 เราจะจับคู่กลายเป็น 7 คูณ 2 บวกด้วย 5 คูณ 5 ถัดไปเหลือแค่คูณเลขค่ะ ขอลบอันที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนเนาะ จึงเอาออกก่อน มา เลขแรกค่ะ 3 คูณ 3 เป็น 9 7 คูณ 2 เป็น 14 9 บวก 14 กลายเป็น 23 เลขเยอะเหมือนกัน ตำแหน่งถัดไปค่ะ ข้างๆ เขาบอกว่า 3 คูณ 2 เป็น 6 5 คูณ 2 เป็น 10 จับบวกกันกลายเป็นเลข 16 ตำแหน่งถัดไปค่ะ 7 3 21 7 5 35 จับบวกกันค่ะ กลายเป็น 56 คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย มาหา a กำลังสองก่อน 7 2 14 5 5 25 รวมกันจะกลายเป็น 39 โอ้โห ได้ออกมาแล้ว นี่คือคำว่า a กำลังสองของเรา ถัดไปจ้ะ เราจะเอาเลขนี้ไปหา inverse ต่อนะคะ มา a กำลังสองจับไปยกกำลังลบ1ค่ะ เพื่อหา inverse ใช้นิยามของ inverse ค่ะ เป็น 1 ส่วน det a แต่ตอนนี้กลายเป็นคำว่า det a กำลังสองเนาะ แล้วก็เมทริกซ์เดิม แต่ว่ามีการสลับเลขเล็กน้อย 16 และ 56 อยู่ที่เดิม แต่ต้องเป็นเครื่องหมายติดลบ ทีนี้ก็จะเหลือกลายเป็นว่าหาค่า det การหาค่า det หาจากคูณลง ลบด้วยคูณขึ้น ขาคูณลงจะกลายเป็น 23 คูณด้วย 39 ขาคูณขึ้นจะกลายเป็น 56 คูณด้วย 16 ทีนี้ครูขี้เกียจคิด ครูขออนุญาตขี้โกง 23 39 ขออนุญาตกดขึ้นที่เลข 23 ท่องไว้ก่อนเดี๋ยวลืม 23 คูณ 39 คำตอบ 897 จ้ะ 897 ถัดไปค่ะ 56 คูณกับ 16 56 คูณกับ 16 คำตอบเป็น 896 ต่างกันอยู่นิดเดียวจ้ะ 896 เอาข้างล่างลบด้วยข้างบนค่ะ เลข 2 เลขนี้จับลบกันแล้ว 897 ลบ 896 คำตอบเลข 1 จ้า คุณพระจ้ะ1ส่วน1จ้ะ ดังนั้นคำตอบปลายทางจะกลายเป็นก้อนนี้ได้ทันทีเลยจ้า จบแล้วสำหรับ a กำลังลบ2นะคะ ดังนั้นถ้าใครมาคนละทางกับครู ใครมาทางนี้หา invert ก่อน แล้วค่อยจับยกกำลังสองก็ได้เหมือนกันนะคะคำตอบจะเท่ากัน ไปข้อถัดไปกันเลย ขณะฟังคลิปหากใครทำไม่ทันฟังไม่ทันสามารถกด pause ได้นะจ๊ะ มาข้อที่ 3 ใหญ่จ้ะ หาค่า determinant ของทั้ง 3 ตัวนี้จ้ะ เหมือนเดิมเลยจ้ะ คูณลงลบคูณขึ้น 2 คูณ 1 เป็น 2 1 คูณ 3อ่ะ เครื่องหมายติดลบด้วยนะ ลบ 1 คูณ 3 เป็นลบ 3 เมื่อกี้ขาคูณลงเลข 2 ขาคูณขึ้นลบ 3 เอาคูณลงลบด้วยคูณขึ้น ลบเจอลบเป็นเครื่องหมายบวก ดังนั้นกลายเป็นเลข 5 จ้ะ det A เป็น 5 ถัดไปจ้ะ det B boy จ้ะ คูณลง 4 คูณ 1 เป็น 4 ขาคูณขึ้นเป็น 0 4 ลบ 0 กลายเป็น 4 จ้ะ ถัดไป det C จ้ะ คูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิม 3 คูณ 0 เป็น 0 3 คูณลบ 1 เป็นลบ 3 กลายเป็น 0 ลบด้วยเลขลบ 3 ลบชนลบเป็นเครื่องหมายบวก ดังนั้น det C คือ 3 จ้ะ แต่ถ้าสมมติว่าทำข้อสอบจริงๆ สาวทั้งหลายต้องเขียนให้ละเอียดนะ det A คือ 5 det B คือ 4 det C คือ 3 พร้อมแสดงวิธีทำด้วยว่าเอาใครคูณใครนะ ถัดไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ค่าของ det คุณพระลองเช็คก่อนค่ะ ทุกคนในวงเล็บนี้เขาคูณกันอยู่ ถ้าคูณกันอยู่นั่นแปลว่าสามารถ take det เข้าไปได้ แต่ถ้าสาวๆ take det เข้าไป เจอเยอะเลยค่ะ แต่ก่อน take ค่ะ ครูแอบเห็นคู่นี้ค่ะ b กำลังลบ1กับ b transpose b transpose ก็เหมือนกับว่าเป็นค่าของ det b เพราะเรามีนิยามว่า det b transpose จะมีค่าเท่ากับ det b นะคะ เราสามารถแปลงร่างได้ ดังนั้นก้อนนี้ค่ะ det b กำลังลบ1ใช้นิยามได้จากกลายเป็นคำว่า 1 ส่วน det b มันจะได้ว่า b กำลังลบ1กับ b transpose ตัดกันได้ เอานะ ดังนั้นครูขอตัด 2 คนนี้ก่อนที่เล็งเห็นว่าตัดกันได้ที่เหลือตัดไม่ได้ค่ะ จากนั้น take det เข้าไปตัวที่เหลือค่ะ จะกลายเป็นคำว่า det a คูณ det a transpose คูณ det c transpose แต่เรารู้ว่าค่าของ det a trans จะเท่ากับค่าของ det a ก็แปลงร่างถัดไป det c trans จะเท่ากับค่าของ det c det A 2 ตัวนี้มันซ้ำกัน หากสาวๆคนไหนจะเขียนว่าเป็นคำว่า det A ทั้งหมดกำลังสองก็ได้ ก็มีค่าเท่ากัน จากนั้นแทนค่าลงไปจ้ะ det A ข้อที่แล้วหามามันคือเลข 5 5 ยกกำลังสองคูณ det C det C คือเลข 3 5คูณ5เป็น 25 25คูณ3 3 5 15 3 2 6 เป็น 7 คำตอบกลายเป็น 75 จบแล้วจ้ะ นี่คือข้อที่ 3.2 ใครไม่ทันกดพอสนะคะ ถัดไปข้อที่ 3.3 จ้ะ รอบนี้สังเกตก่อนนะ ไม่ใช่เรื่อง det นะคะ แต่เป็นเรื่องของเมทริกซ์แล้วนะ เอาเมทริกซ์ A บวก B ลบกับ C การบวกและลบกันตำแหน่ง ต้องตรงกันถึงจะทำกันได้ เอานะ A บวก B ลบ C ขอเขียนเมทริกซ์ A ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ 2 3 ลบ 1 1 บวกกับ B boy 4 1 0 1 ลบกับ C 3 ลบ 1 3 0 เอานะ ทีเนี้ยข้อเนี้ยมันไม่มีค่าคงตัวมาคูณอยู่ข้างหน้าเมทริกซ์ใดเลย ก็ไม่ต้องเอามาคูณ สมมติว่าถ้าครูเปลี่ยนโจทย์ใหม่ เปลี่ยนเลยดีกว่า อยากรู้ ถ้าครูเปลี่ยนกลายเป็น 2 เท่าของ A ข้างหน้า A ตัวนี้ต้องมีเลข 2 ด้วยนะ มาขอเปลี่ยนโจทย์ไปเลย จะได้ทำแบบยากๆกัน ขั้นตอนแรกค่ะ ถ้าข้างหน้ามีตัวเลขต้องกระจายตัวเลขให้กับสมาชิกทุกตัวค่ะ กระจายเข้าไป2คูณ2เป็น4 3คูณ2เป็น6 ข้างล่างลบ2 ข้างล่าง2 ถัดไป B และ C อยู่ที่เดิมจ้ะ 4 1 0 1 ลบกับ C cat 3ลบ1 3 0 มานะ มาคิดเลขกัน ตำแหน่งตรงกันทำกัน นี่ 3 คนนี้จะทำกันมา battle กันค่ะ 4บวก4ลบ3 8ลบ3จะเหลือเลข 5 ตำแหน่งแรกได้เลข 5 ตำแหน่งถัดไป 6บวก1เป็น 7 7 ลบกับเลขลบ1ระวังนะแกลบชนลบเป็นเครื่องหมาย บวกเอาใหม่นะคะ6บวก1เป็น 7 ลบชนลบเป็นเครื่องหมายบวก7บวก1กลายเป็น 8 ตำแหน่งถัดไปลบ2บวก0เป็นลบ2แล้วก็ลบอีกเลข3ลบ2ลบ3เป็นลบ5ถัดไปค่ะ2บวก1เป็น3 3ลบ0กลายเป็น3คำตอบเป็นแบบนี้ค่ะจบแล้ว ถัดไปข้อ 3.4 ค่ะหา A inverse ไม่มีอะไรเลยหา A inverse ตามปกติค่ะ ค่าของ A ของเราก็คือ2 3ลบ1 1เนาะหา A inverse กันจะได้ว่า A inverse เท่ากับ1ส่วน det A มันต้องเขียนโจทย์ใหม่ใช่ไหมนี่ เมื่อกี้จากโจทย์ข้างบนนะคะ ขอแทรกหน่อย A มันคือ 2 3 ลบ 1 1 มาหาค่าเด็ดกัน จริงๆ ค่าเด็ดเราแอบหามาแล้วจากข้างบนนี่นา2คูณ1เป็น 2 1คูณลบ3ขอโทษผู้ผิด ลบ1คูณ3เป็นลบ3 2ลบกับลบ3จึงกลายเป็น5เด็ด A เป็น5ถัดไปค่ะเลข2และเลข1ต้องโดนสลับที่กันค่ะ1อยู่ข้างบน2อยู่ข้างล่าง3อยู่ที่เดิมแต่เครื่องหมายต้องติดลบลบ1อยู่ที่เดิมแต่เครื่องหมายติดลบลบลบ1ลบเจอลบเป็นบวกค่ะคำตอบก็จะกลายเป็น1ส่วน5ลบ3ส่วน5 1ส่วน5และ2ส่วน5จบแล้วสำหรับข้อที่ 3.4 จ้ะ ใครไม่ทันกดพอสนะคะ ถัดไปค่ะ มาทำ row operation กันก่อนที่จะไปข้อที่ 4 เขาขอแอบทำข้อที่ 5 ก่อน เพราะข้อที่ 5 มันแค่2คูณ2และมันง่ายกว่า มา ขอข้ามมาข้อที่ 5 ก่อนนะ เขาบอกว่าบังเอิญเขามัดมือชกว่าให้เราใช้ invert หาคำตอบ ดังนั้นค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาสัมประสิทธิ์มาเขียนเป็นเมทริกซ์ก่อน ระวังเครื่องหมายนะคะ ถ้าสัมประสิทธิ์ติดลบตัวเลขของเราต้องติดลบด้วย ฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมจ้ะ อีกครั้งนะคะ เอาสัมประสิทธิ์ลงมาเขียนค่ะ เนื่องจากว่าหลักตรงนี้ข้างหน้าสุดมันคือ x ดังนั้นตัวนี้คือ x ค่ะ ข้างหลังสุดคือ y ตรงนี้จะเป็น y ค่ะ ระวังด้วยนะว่า x ต้องตรงกับ x y ต้องตรงกับ y นะ จากโจทย์ตั้งต้น ถ้าโจทย์ตั้งต้นไม่ตรง ต้องย้ายข้างสมการมาให้ตรงก่อน เอานะ จากนั้นค่ะ ครูขอสมมติค่ะว่าคนคนนี้ชื่อว่าเมทริกซ์ A ชื่อว่าเมทริกซ์ X ชื่อว่าเมทริกซ์ B เราจะได้สมการใหม่ว่า AX เท่ากับ B A มาจากก้อนนี้ X มาจากก้อนนี้ B มาจากก้อนนี้ จากนั้นค่ะ ครูอยากได้แค่ x เพราะอยากได้ตัวแปร x y ไง อยากได้แค่เมทริกซ์ x ใหญ่ A ตัวนี้จะหมดไปก็ต่อเมื่อครูเอา inverse เข้าไปคูณทั้งสองข้างของสมการ แต่ข้อควรระวังเวลาเอาเข้าไป A inverse ต้องอยู่ติดกับ A นะ แบบนี้ต้องเสียบเข้าไปข้างหน้า ห้ามเสียบไปข้างหลัง เพราะถ้าเสียบ A inverse ไปข้างหลัง ตัวนี้และตัวนี้จะตัดกันไม่ได้นะคะ ต้องเสียบให้มันเป็นตัวติดกัน และถ้าเราเสียบข้างหน้า หลังสมการค่ะ หลังเครื่องหมายเท่ากับก็ต้องเสียบข้างหน้า อย่าสลับที่นะคะ เพราะเมทริกซ์ไม่มีสมบัติการสลับที่ของการคูณ ต่อค่ะ นี่ตัดนี่จะเหลือแค่ x เท่ากับ a inverse คูณกับ b a เขาให้มาแต่ a inverse ยังไม่ให้ หาพื้นที่ค่ะ แบ่งครึ่ง ทอโอดอทด มาหา a inverse กันเถอะ จะได้ว่า A inverse เท่ากับ 1 ส่วน det A แอบไปหา det A ในใจค่ะ 1 คูณ 4 เป็น 4 3 คูณลบ 2 เป็นลบ 6 เอาคูณลง ลบด้วยคูณขึ้น ลบเจอลบเป็นบวก กลายเป็นเลข 10จ้ะ จะได้ว่า det A เป็นเลข 10 จากนั้นมีการสลับที่กันจ้ะ ระหว่าง 1 กับ 4 สลับที่กัน เอา 4 มาไว้ข้างบน 1 ไว้ข้างล่าง ลบ 2 เปลี่ยนให้กลายเป็น 2 บวก 3 เปลี่ยนให้กลายเป็นลบ 3 นี่คือค่า inverse ของมันค่ะ เอาลงมาเสียบ A inverse เศษ 1 ส่วน 10 4 2 ลบ 3 1 ไม่ต้องเอา 1 ส่วน 10 คูณเข้าไปนะคะ เพราะถ้าคูณเข้าไปเนี่ย เลขจะกลายเป็นเศษส่วนมันไม่ค่อยสวยงามเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องเอามันไปคูณต่อ ส่วนเมทริกซ์ B ค่ะ คือเมทริกซ์นี้ ลบ 4 กับ 18 เขียนลงไปจ้ะ ลบ 4 กับ 18 จากนั้นค่ะ ถ้าเราอยากเช็คว่าเมทริกซ์2คนนี้คูณกันได้ไหม เช็คแบบนี้ค่ะ มิติของตัวน้ำเงินคือ2คูณ2 มิติของตัวแดงก็คือ2คูณ1 ถัดไปถ้าเลขลงท้ายเท่ากับเลขตั้งต้น แปลว่าทำกันได้ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ 2 เหมือนกันทำกันได้ มิติลับจะกลายเป็นเลขหน้าสุดกับเลขหลังสุด แสดงว่ามิติปลายทางจะกลายเป็น2คูณ1ค่ะ1ส่วน 10 ยังไม่ได้ใช้ค่ะ ดึงมาลงมาค่ะ เมทริกซ์2คูณ1หน้าตาแบบนี้ มาเล่นกัน แถวคูณหลักเหมือนเดิม รอบนี้เริ่มคิดในใจกันดีกว่าเนาะ 4 เจอลบ 14 เป็นลบ 16 ข้างหลังค่ะ 2 เจอ 18 เป็น 36 ลบ 16 บวก 36 จะกลายเป็นเลข 20 ค่ะ คุณพระเลขสวย ต่อค่ะ แถวที่ 2 หลักที่ 1 ชืบ ทำเหมือนเดิม แถวที่ 2 หลักที่ 1 คู่แรกค่ะ ลบ 3 คูณลบ 4 เป็น 12 คู่ที่ 2 ค่ะ 1 คูณ 18 เป็น 18 12 18 จะกลายเป็น 30 จ้ะ ตอนนี้เลขสวยแล้วจ้ะ ขอเอา1ส่วน 10 คูณเข้ามาเป็น 2 เป็น 3 นั่นแปลว่าค่าเมทริกซ์ x ของเราก็คือ 2 3 แต่จากตัวตั้งต้นจ้ะ เมทริกซ์ x ของเรา มันก็คือเมทริกซ์ x y นั่นเอง อนุมานได้ว่า x ของเราคือเลข 2 และ y ของเราคือเลข 3 จบแล้วจ้า นี่คือการแก้สมการโดยการใช้ inverse นะคะ ใครทัน ก็คือทัน ใครไม่ทัน กด pause นะคะ ให้เวลา 5 วิในการแคป 5 4 3 2 1 เปลี่ยนขนาดนิดนึง มา ขอไปต่ออีกข้อหนึ่งค่ะ การใช้ row operation การใช้ row operation ขั้นตอนแรกต้องเขียนเมทริกซ์แต่งเติมก่อน 1 1 1 อีกฝั่งหนึ่งคือเลข 4 ค่ะ 1 ลบ 2 ลบ 1 อีกฝั่งหนึ่งคือเลข 1 และสุดท้าย 2 ลบ 1 ลบ 2 อีกฝั่งหนึ่งคือเลขลบ 1 ค่ะ อีเส้นปะเส้นนี้หากใครไม่สะดวกเขียนเส้นปะสามารถเขียนเป็นเส้นทึบได้ จากนั้นเราแอบเขียนเป้าหมายก่อน เป้าหมายของเราคือต้องการเอกลักษณ์ 100 010 และ 001 จากนั้นค่ะ แอบเล็ง นี่เลข 1 นี่เลข 1 เฮ้ย ดีแล้ว ใช้ได้ ถัดไปค่ะ แปลงร่างเลข 1 นี้ให้กลายเป็น 0 แปลงร่างเลข 2 นี้ให้กลายเป็น 0 ขอมัดมือชกทำหลักแรกเลยนะคะ มา เขียนเครื่องหมายดึกๆค่ะ ครูบอกว่าเลข 1 ของครูในแถวที่ 2 นี้อยากให้กลายเป็นเลข 0 แปลว่าเอาแถวที่ 2 ตั้งลบกับแถวที่ 1 มันจะได้ว่า 1 ลบ 1 กลายเป็น 0 เทคนิคมันคือ เดี๋ยวนะ ขอลบก่อน เทคนิคมันคือ เมื่อกี้ เลข 1 ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้ว เราพยายามใช้แถวก่อนหน้าที่มันมีตัว complete ณ ตอนนี้ตัว complete คือเลข 1 เลขนี้เราถือว่า complete นะคะ ดังนั้นค่ะ มาขั้นตอนแรก เอาแถวที่ 2 ลบแถวที่ 1 ถัดไปค่ะ ขอทำแถวที่ 3 พร้อมกันไปเลย อันนี้เลข 2 2 จะกลายเป็น 0 ได้ 2 ต้องลบด้วย 2 แต่ทีเนี้ยเรามีเลข 1 ไง 1 จะกลายเป็น 2 ได้ ต้องคูณด้วย 2 นั่นแปลว่าเดี๋ยวสมการที่ 1 ก็คือ R1 ต้องโดนคูณด้วยเลข 2เอา R1 นะ ไปคูณด้วยเลข 2 แล้วต้องเอา R3 เป็นตัวตั้งในการลบ ทีนี้ค่ะ ถ้าครูเขียนแบบนี้ ก็คือเขียน R2 เป็นตัวตั้ง เขียน R3 เป็นตัวตั้ง แปลว่าแถวที่ 2 แถวที่ 3 มีการเปลี่ยนแปลง แถวที่ 1 หน้าตาเหมือนเดิม ห้ามเปลี่ยนเลข ห้ามลอกเลขผิดอย่างเด็ดขาด มาคิดเลขในใจกันค่ะ ตำแหน่งแรก 1 ลบ 1 กลายเป็นเลข 0 ค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ค่ะ ลบ 2 ลบ 1 กลายเป็นเลขลบ 3 ค่ะ ถัดไปค่ะ ลบ 1 ลบอีก 1 กลายเป็นเลขลบ 2 ค่ะ และสุดท้ายค่ะ 1 ลบ 4 กลายเป็นเลขลบ 3 ค่ะ ถัดไปค่ะ แถวที่ 3 แถวที่ 3 ณ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ มาจากเลข 2 ค่ะ ขอแอบทดหน่อย 2 ลบด้วย 2 เท่า ของแถวที่ 1 ที่มันตรงกับคอเรา คือตอนนี้อย่าไปมองแถวที่ 2 นะ แอบเอาใช้นิ้วปิดใช้อะไรปิดก็ได้ เอานะ เอา 2 ตัวนี้เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 2 เท่าแถวที่ 1 แถวที่ 1 ที่ตรงกับเรา ที่ตรงกับฉันคือเลข 1 ค่ะ 2 ลบ 2 จึงกลายเป็น 0 ตรงนี้ฉันจะกลายเป็น0ถัดไปค่ะ หลักถัดไปค่ะ หลักนี้ค่ะ คือหลักนี้ค่ะ ฉันจะเปลี่ยนนะ ฉันแต่เดิม ฉันคือเลข-1ค่ะ แล้วฉันก็ลบด้วย2เท่าของแถวที่1แถวที่1ที่ตรงกับฉันคือเลข1จะได้ว่า-1ลบ2จะกลายเป็นเลข-3ค่ะ ตำแหน่งถัดไป ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะโดน move มาไว้ตรงนี้ เลข-2ค่ะ ฉันคือเลข-2จ้ะ ลบ2เท่าแถวที่1จ้ะ แถวที่1ที่ตรงกับคอของฉันคือเลข1จ้ะ คอคนข้างหน้าของฉันจะกลายเป็นลบ2ลบอีก2จะกลายเป็นเลข-4ค่ะ และตัวสุดท้ายของเรา ฉันคือเลข-1ค่ะ ลบด้วย2เท่าของ R1 ค่ะ R1 คือเลข4ค่ะ จะกลายเป็นลบ1ลบอีก8คำตอบคือลบ9ค่ะ เอาลงมาเขียน จากนั้นจะเห็นได้ว่าหลักที่1ของเราณตอนนี้ complete แล้วป้าบ ถัดไปเราจะเริ่มแปลงร่าง ทีนี้เทคนิคของครูคือว่าทำหลักที่1ให้เสร็จส่วนที่เหลือเนี่ยฟรีสไตล์ แต่ถ้าใครไม่อยากฟรีสไตล์มาทำกับครู ครูจะต้องแปลงร่างแถวนี้ก็คือแถวที่3ให้กลายเป็นตรงกับนิยามของตัวนี้จากก็คือ0 0 1 มันจะง่าย เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ พอทำหลักที่1เสร็จแล้ว หลักที่1คือหลักนี้ หลังจากนั้นถ้าใครไปไม่ออกไม่มีความคิดสร้างสรรค์เหมือนครู ครูใช้หลักการนี้ค่ะ แปลงร่างแถวที่3ให้เสร็จ ให้กลายเป็น0 0 1 จากนั้นพอแปลงร่างแถวที่3เสร็จแล้ว ค่อยไปแปลงร่างแถวที่2 และค่อยไปแปลงร่างแถวที่1ตามลำดับ เอานะ มาลองทำกันค่ะ ขอลบก่อนนะ อะไรที่เคยเขียนว่าขอลบก่อน เดี๋ยวงง ปึ๊บ มา ถัดไปครูจะแปลงร่างแถวที่3ให้เหมือนอุดมคติ อุดมคติของเราคือ 0 0 1 ดังนั้นแปลว่าครูต้องแปลงร่างเลข3เลขนี้ให้กลายเป็นเลข0 ครูใช้แถวที่2เป็นตัวกระทำดีกว่า บังเอิญว่าเป็นเลขเดียวกัน เลขลบ3นี้จะหายไป ก็ต่อเมื่อเอาลบ3ลบกับเลขลบ3ตัวมันเอง ถูกปะเนี่ย ตัวเหมือนกัน ตัวเหมือนกัน ลบกันกลายเป็น0 ลบ3ลบกับเลขลบ3หากคำนวณค่ะ ลบเจอลบเป็นเครื่องหมายบวก3ลบ3จะกลายเป็น0นั่นแปลว่าเขียนเครื่องหมายดึกๆก่อน เราจะเปลี่ยนแปลงแถวที่3โดยเอาแถวที่3ลบกับแถวที่2ถ้าเขียนแบบนี้นั่นแปลว่าแถวที่1หน้าตาเหมือนเดิม แถวที่2ก็หน้าตาเหมือนเดิมแถวที่3จับมันไปลบค่ะอันนี้เป็น0อยู่แล้ว ลบ3ลบกับเลขลบ3กลายเป็น0ถัดไปลบ4ลบกับเลขลบ2หากใครไม่แม่นเรื่องเครื่องหมายแนะนำให้ทดลบเจอลบเป็นบวกลบ4บวก2กลายเป็นเลขลบ2เอาลงมาเขียนค่ะและตัวสุดท้ายก็คือลบ9ลบกับเลขลบ3ลบ9ลบกับเลขลบ3ลบเจอลบเป็นเครื่องหมายบวกค่ะลบ9บวก3กลายเป็นเลขเอาลืมลบ9บวก3กลายเป็นเลขลบ6ค่ะเอาลงมาเขียน